สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะหวานอยู่ที่หมู่บ้านละดาวันค่ะ หมู่บ้านนี้นะคะสร้างมามากกว่า ยี่สิบ ปีค่ะ บ้านเก่าก็เปลี่ยนลุคได้ เปลี่ยนผ้าม่านบ้าน ยี่สิบ ปี ให้ดูโมเดิร์นด้วยม่านลอนรางเทป เราไปดูกันค่ะ บ้านที่อยู่มานานมากกว่า ยี่สิบ ปี ย่อมมีเรื่องราวและความทรงจำมากมาย แต่เมื่อเวลาผ่านไปสไตล์ก็เปลี่ยนตาม ถึงเวลาที่เราจะเติมเต็มชีวิตใหม่ให้กับบ้านด้วย detail เล็กๆ อย่างการเปลี่ยนผ้าม่านที่จะช่วยปรับลุคบ้านให้ทันสมัยขึ้นได้อย่างไม่น่าเชื่อ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าตอนติดตั้งผ้าม่านเสร็จเรียบร้อยแล้วจะเป็นยังไงกันบ้าง ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จากม่านเก่าที่เป็นแบบจีบคลาสสิกคลาสสิกนะคะ ตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นแบบม่านลอนรางเทปเพื่อให้ดูโมเดิร์นขึ้นค่ะ แต่อย่างที่บอกเลยนะคะว่าบ้านหลังนี้นี่คือมีอายุ ยี่สิบ กว่าปีเลยนะคะ ก็แน่นอนนะคะ พวกเฟอร์นิเจอร์ต่างๆใดๆก็คือต่างยุคต่างสมัยเนาะ เฟอร์นิเจอร์ก็ยังดูคลาสสิกอยู่นะคะ เฟอร์นิเจอร์คลาสสิกแต่เราติดม่านให้ดูโมเดิร์นแบบนี้นะคะ ก็เข้ากันอย่างลงตัวมากๆนะคะ ของความคลาสสิกและโมเดิร์นค่ะ ในส่วนของม่านลอนรางเทปนะคะ ข้อดีเลยก็คือนี่เลยค่ะ ความเป็นลอนนะคะที่สวยแบบนี้นะคะ และผ้าที่ติดอยู่ตอนนี้ก็คือไม่ต้องแปลกใจค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นผ้าไหมเกาหลีนั่นเองค่ะ เป็นตัวที่ขายดีสุดของร้านมะลิดีไซน์เลยค่ะ ตัวผ้าไหมเกาหลีนะคะ ไม่ว่าเราจะไปตกแต่งในสไตล์โมเดิร์น สไตล์คลาสสิกนะคะ หรือกระทั่งแม้แต่ความ luxury นะคะ ก็เข้าได้อย่างลงตัวและสวยงามมากๆ ที่สำคัญนะคะ ผ้าไหมเกาหลีนี้มีหลากหลายเฉดสีมากๆนะคะ ตัวนี้นะคะเป็นโทนสีครีมนะคะ เพื่อให้เข้ากับโทนสีของเฟอร์นิเจอร์ที่เป็นไม้นะคะ เพื่อให้เข้ากับความคลาสสิกของบ้านนะคะ เราก็เลยแนะนำลูกค้าเป็นโทนสีครีมแบบนี้ค่ะ แต่ถ้าลูกค้าตกแต่งเป็นสไตล์โมเดิร์นจะเลือกเป็นโทนสีเทาสีเทาเข้มก็มีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะคะ ใครที่สนใจนะคะ ก็สามารถทักมาได้เลยนะคะ ที่เพจด้านล่างนี้หรือที่ ไลน์ แอด malidesign ค่ะ เดี๋ยวเราไปชมท้ายคลิปกันนะคะ ว่าความสวยงามของบ้านหลังนี้เนี่ยเวลาเปลี่ยนผ้าม่านแล้วสวยขนาดไหนไปชมท้ายคลิปกันเลยค่ะ